ครับ สวัสดีเพื่อนๆในช่อง Best Trade Style ทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพามาเทรด Blitz Option ในโบรกเกอร์ Exnova เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้จะใช้เทคนิคมั่ว pattern นะครับ แต่ว่าจะไม่เขียนเองหรือว่าจะไม่ใช้โปรแกรม Excel นะครับนะในการสุ่ม pattern จะใช้โปรแกรมของคุณ BestView Helper นะครับนะจะใช้โปรแกรมของคุณ BestView Helper ในการสุ่ม pattern นะครับนะซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็จะมีโหลดในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็จะมีนะเพื่อนๆไปคลิกลิงก์โหลดได้เลยนะครับอ่าก่อนที่จะไปใช้โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปดู Excel นิดนึงนะครับ ในวันนี้นะจะใช้ตารางคำนวณการเดินเงินของคุณ BestView Upgrade ในเวอร์ชันแรกนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเอากำไร ยี่สิบ บาทนะครับนะต่อ หนึ่ง win อัตราการจ่ายนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแบบนี้เลยนะผมก็จะใช้สักหกไม้นะครับ จะใช้ทุนทั้งหมด สองพันแปดสิบเก้า บาทนะครับนะใช้หกไม้ เดี๋ยววันนี้จะทำให้เพื่อนๆดูสักห้า win แล้วกันนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวมากเนาะนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ Exnova นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการใช้งานโปรแกรม BestView Helper นะเมื่อเพื่อนๆเปิดมาแล้วนะเพื่อนๆจะได้หน้าตาโปรแกรมแบบนี้นะครับหน้าตาโปรแกรมแบบนี้เลย วิธีการเข้าไปตั้งค่าเพื่อนๆไปที่ตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บจำนวนไม้นะครับเราจะใช้กี่ไม้อ่ะอย่างผมผมจะใช้หกไม้นะครับ ผมก็จะใส่เลขหกไปนะครับ pattern เดี๋ยววันนี้เทให้เพื่อนดูสักห้า pattern แล้วกันนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวมากเนาะอ่ะก็ใส่เลขห้าแล้วก็กดสร้าง pattern เลยครับเราก็จะสร้าง pattern ขึ้นมาให้นะครับหกไม้จำนวนห้า pattern เรากดสุ่ม pattern ได้อีกนะครับ เมื่อเรากดสุ่มจนพอใจแล้วก็กากบาทออกไปเลยครับอ่าโปรแกรมก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาให้เลยนะครับนะเราก็เริ่มเดินไม้ได้เลยนะครับ ตามตารางการเดินเงินนะครับไม้หนึ่งเราจะลงที่ สามสิบ บาทนะครับนะแล้วก็ดูราคานะครับ วันนี้เทรดในสินทรัพย์น้ำมันเหมือนเดิมนะครับนะก็ใช้อัตราการจ่ายที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ตรงกับตารางการเดินเงินนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไม้ที่หนึ่งนะครับ เราจะกดขึ้นนะครับนะครับกดขึ้นไม้หนึ่ง สามสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวจบแท่งแท่งนี้เราจะเข้าออเดอร์นะครับ ผมใช้ช่วงเวลาของแท่งเทียนเป็น สิบ วินาทีนะครับ แต่ว่าการหมดอายุก็เป็น ห้า วินะครับกดขึ้นนะครับ กดขึ้นเลยครับออเดอร์แรกครับยังไงเอ่ยชนะไปนะครับ เมื่อเราชนะแบบนี้นะครับนะเรียบร้อยครับปรบมือหน่อย <laughs> เมื่อเราชนะแบบนี้ให้เพื่อนๆไปกดตรงที่ ไม้ที่เราชนะด้วยนะครับพอเรากด pattern ก็จะเปลี่ยนให้เราเป็น pattern สองนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับเราจะรู้เลยว่าตอนนี้เราเดินไปกี่ pattern แล้ว นะครับตอนนี้เรา มาที่ pattern ที่สองนะครับเมื่อกี้เราชนะไม้ที่หนึ่งไปนะครับไม้หนึ่งสอง pattern ที่สองเขาให้ลง put นะครับเราก็จะกด put นะครับเดี๋ยวรอจบแท่งนะครับ เข้าออเดอร์เลยครับกด put ยังไงครับ ยังไงครับได้กำไรอีกแล้วครับ ไม้แรกรัวๆเลยครับกดนะครับปึ๊บตอนนี้เห็นไหมครับเปลี่ยนเป็น pattern ที่สามแล้ว pattern ที่สามไม้หนึ่งก็ให้กด put เหมือนเดิมนะครับ จบแท่งพอดีครับกด put เลย ยังไงครับ ยังไงครับ กำไรอีกแล้ว โอ้โหไม้หนึ่งรัวๆครับ ไปครับ pattern ที่สี่นะครับเห็นไหมครับไปลง put เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรารอจบแท่งนะฮะ จบแท่งเข้าออเดอร์ครับ put ครับ ยังไงครับ เรียบร้อยโอ้โห win ไม้หนึ่งรัวๆเลยนะครับ จดไปครับอ่าตอนนี้เป็น pattern สุดท้ายแล้วนะฮะไม้หนึ่ง put เหมือนเดิมครับรอจบแท่งนะฮะ จบแท่งเข้าออเดอร์ครับ put นะครับ ยังไงครับ ยังไงครับอ่าแพ้นะครับอ่าแพ้แบบนี้เราไม่ต้องกดนะครับเราก็ไป ไม้สองเลยนะครับไม้สองก็ให้กดขึ้นนะครับ ลงเงินที่ ห้าสิบหกบาทนะครับ กดขึ้นห้าสิบหกบาทนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน ค่าจำนวนเงินนิดนึงนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนๆอ่าห้าสิบหกกดขึ้นนะครับ จบแท่งครับเข้าออเดอร์ครับขึ้นแม่กดปุ๊บลงกระชากลงเลยนะวินนี้น่าจะแพ้ครับไปไม้สามครับที่กดลงนะครับ เราก็มาดูตารางการเดินเงินครับลงเงินที่หนึ่งร้อยสิบแปดบาทนะฮะ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทหมายที่สามนะครับกด put นะฮะ กด put เลยครับจบแท่งพอดีครับเมื่อสักครู่นี้โอ้โหกระชากขึ้นไปเลยเห็นไหมครับอันนี้เป็นความน่าจะเป็นนะครับตอนนี้เราไปไม้สี่แล้วนะครับ เมื่อกี้ไม้สามแพ้นะครับ <laughs> แม่ pattern สุดท้ายไปไกลเลยไม้สี่ครับสองสี่เก้าครับนี่นะครับไม้สี่สองสี่เก้า แม่ win ไม้แรกรัวๆนะฮะ มา pattern สุดท้ายไปไกลซะแล้ว สองสี่เก้านะครับกด หมายสี่นะฮะ put เหมือนเดิมนะครับลง เดี๋ยวเราจบแท่งนี้ก่อนนะครับ จบปุ๊บเราจะกดลงเลยนะครับ ไปครับ กดลงครับ win เลยไหม win เลยไหม เรียบร้อย เราจบที่ไม้สี่นะครับปึ๊บพอเราจบ pattern เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับว่าคุณชนะแล้ว เราก็กดโอเคครับ ทีนี้เราก็ไปดูสถิติได้นะครับ ไปดูตรงนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับที่ฟันเฟืองเห็นไหมครับ เขาก็จะบอกสถิติเลยว่า pattern ที่หนึ่งเราชนะที่ไม้ไหน ไม้สองชนะไม้ไหนนะครับเห็นไหมครับ แต่ pattern ที่หนึ่งถึงสี่ก็เราชนะไม้แรกมาเลยรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ pattern ที่ห้าเราไปไม้สี่ นะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเทรดนะครับ Blitz Option นะโดยการใช้โปรแกรมสุ่ม pattern ของคุณ Best View Helper นะครับ นะเพื่อนๆก็สามารถไปโหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ